ไม่ได้เกิดแน่ๆ ถ้าเกิดจากว่าว่าไม่ได้เกิดจากความรักแล้ว จริงๆวันแห่งความรักเป็นวันที่มีความงดงาม นะเมื่อท่านรู้ว่าวันนี้วันแห่งความรักแล้ว พระในบ้านของท่านท่านดูแลหรือยัง เหมือนตอนเย็นตอนเช้านะคุณโยมแม่พัดได้เข้ามาฟังฟังแล้วแหละคุณโยมแม่พัดรู้เรื่องแล้วแหละนะคุณโยมแม่พัดยิ่งเก่งกว่าเราอีกเรายังปึกกว่าคุณโยมแม่พัดอยู่ นั่นแหละ ในลักษณะนี้แหละ ที่เราพูดเมื่อเช้าเนี่ย นี่แหละวันแห่งความรักจริงๆแล้วเรานั้นน่ะถ้ามีบิดามารดาที่อยู่ที่บ้าน ที่ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตถ้าท่านไม่มีชีวิต ไม่ต้องอื่นไก่วันนี้ตอนเช้าบางทีท่านอาจจะไม่ได้ นะไม่ได้ใส่บาตรหยาดน้ำหรืออุทิศส่วนกุศลให้ท่าน ชื่อจริงนามสกุลจริงเรียกชื่อท่าน ตอนนี้ท่านสามารถทำได้ยกมืออธิษฐาน อ่า ยกทานขึ้นจบ เคารพเหนือเกล้าขอคุณบิดามารดาจงปกปักคุ้มครองรักษา ตัวข้าพเจ้าให้มีอายุยืนยาวนานสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองใช่ไหมขาดมือเพียงแค่นี้ชีวิตก็มีมีสุขแล้วคุณโยมให้นึกเอา นะถ้านึกถึงท่าน ให้นึกเอาถึงถึงเรื่องนี้คุณงามความดี นะ นั่นแหละแล้วก็สาธุสาธุก็คือดีแล้วประเสริฐแล้วที่เราได้กล่าวถึงนึกถึงคุณบิดามารดาไม่เสียหลาย นะอันนี้คือเรื่องจริง ขนาดเราตกหลังคาเราเคยพูดให้ฟังแล้ว เราไม่เคยนึกถึงใครก่อนเลย เรานึกถึงแม่เรานึกถึงพ่อเรา อ่ายกมือใส่หัวร้องไห้น้ำตาเนี่ย แห้ง ไม่มีที่จะ ปวดขนาด มึนขนาดเจ็บขนาดทรมานขนาด สามสิบกิโลจากวาปีปทุม มาตัวเมืองจังหวัดมหาสารคาม คุณโยมคิดดูดิสามสิบกิโล ข่อยบ่ได้ฉีดยาชาบ่ได้ฉีดมอร์ฟีนซ้ำ แก้ปวด ในเรื่องนี้ อันนี้คือความรู้นะของอพี่ยูนะ พี่ยูอาจจะเข้าใจในเรื่องนี้ อ่านั่นแหละคือที่เราพูดถึงเนี่ย ยาแก้ปวดบางครั้งธรรมดามันไม่สามารถที่จะยับยั้งได้ นี่แหละคุณโยมเราถึงบอกว่าสิ่งเสพติดบางชนิด มันสามารถใช้ได้ เราถึงบอกว่าสุราทำไมมันมีประโยชน์ถ้าเราเป็นใช้แทนแอลกอฮอล์ที่ล้างแผลทุกวัน ฆ่าเชื้อนั่นเนี่ย จริงๆทุกอย่างมันจะมีดีมีชั่วอยู่ในตัวแต่คนเรานั้นใช้ไม่ถูกเอง นี่แหละคุณโยม ถ้างั้นเราเนี่ย ยาแก้ปวดก็ไม่กินอะไรก็ไม่ได้กินสามสิบกิโลมาขาหักร้องไห้จะจะเป็นจะตายนึกถึงคุณบิดามารดา ไม่เป็นไร หาย เสียบ่ ซอยลูกแน่อย่าให้ลูกปวดให้ลูกถึงโรงพยาบาล ถึงโรงพยาบาลคุณโยม ทรมานบอกคุณหมอฉีดยาแก้ปวดให้ผมหน่อย ฉีดแล้วก็ปวดแล้วก็สลบหลับไปเลย ฟื้นตื่นขึ้นมาอีกทีก็ปวดอีก เร่งด่วนเลยเข้าห้องผ่าตัด นะ ทรมานมากที่สุด กั้นปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะจนอักเสบ ทุกวันนี้ยังเป็นโรคกระเพาะก็เพราะเรื่องนี้นะ นะนี่แหละคุณโยม กรรมนั้นเรารู้ว่ามันมาจากไหน ชาตินี้แหละ ที่เราพูดถึง เราเคยทำเขาไว้ อะไรล่ะคุณโยม นะยี่สิบกว่านาทีแล้วเนาะ พูดไปพูดมา เดี๋ยวเราจะลงไลน์แล้ว กรรมมันเกิดจากที่เราเป็นฆราวาสนั้นเราไปหักขากบ คุณโยมเคยเห็นไหม หักแล้วมันคิดว่ามันดังป๊ะ มันเจ็บขนาดไหนกบนะแล้วถามว่าเราเจ็บไหมทีนี้ รู้ซึ้งหรือยัง <laughs> ใครไม่เคยขาหัก คนนั้นไม่รู้เรานี่หักสองท่อน เรารู้แล้ว ว่ากบนั้นนะเขาเจ็บขนาดไหน เพราะฉะนั้นแล้วเราถึงบอกว่า หลีกได้ก็หลีก เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคุณโยม ปาณาติบาตข้อแรกปาณาติปตาเวรมณี เพราะฉะนั้นแล้วหนทาง หลุดพ้นจากความทุกข์นั้นน่ะ หาในในข้อที่พระพุทธเจ้าท่านพูดถึงเนี่ย หนึ่ง งดจากการทำความชั่วสอง ทำแต่คุณงามความดีสาม ลดละเลิกโลภโกรธหลง เพียงแค่นี้ ชีวิตก็มีความสุขความเจริญ นี่แหละหลักที่แท้หัวใจที่แท้จริงของ ศาสนาพุทธที่พระพุทธเจ้าท่านสอน